Keep watching me shut it down.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง PINK Shut Down 1205 นะครับแล้วตอนนี้เรามาอยู่กับเกม Mobile Legends Bang Bang กันนะครับห่างหายไปตั้งนานเลยนะครับและวันนี้เราจะมาต่อสู้กันในโหมด1-1กับเพื่อนร่วมห้องในมหาลัยกูนะครับ ถ้าไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราไปเริ่มกันเลย เอาละครับดูเหมือนว่าหน้าจอจะค้าง โอ้โห คิดไม่ออกเลยนะ ทุกคนเราคิดไม่ออกว่าจะต้องเอาตัวไหนไปสู้ดี เครียดอะ ตัวนี้ไหม
I didn't cure the pain. I harnessed it.
มา <laughs> กูกลัวมันเอาแบบว่า แบบ ที่แบบหนาๆแล้วก็ damage แรงๆอะ อย่านะอย่าเป็นตัวที่กูคิดนะแบบว่าพวกอันดัดหรือว่าทามัสอะไรพวกนี้โอ้โห เจอ Jawhead ว่ะ
Welcome to Mobile Legends!
เอาละครับทุกคนดูเหมือนว่าฮีโร่นี่จะสูสีกันนะ
5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
ฮีโร่ผมมีความรู้สึกว่า
All troops deployed!
สูสีมากเลยแต่ประเด็นคือกูอ่านหน้าจออยู่ไง
I don't mind leading the Paxleys from a rise to a fall.
คือกู อ่านหน้าจออยู่เพราะ ฉะนั้น เขาจะได้เปรียบตรงที่ กูปลิง ฮึบ โอ้โห มึงเหนื่อยจริงนะเนี่ย หาเรื่องใส่ ตัวเท่ๆกูเนี่ย
Whatever it takes.
โอ้โห ควรป่าไป ว้าวรับ
Once again, stepping into the light.
มึงมันปิงนะเนี่ย ว้า
He will wake up. I know it.
ฮึบ มานากูไม่มีแล้ว
Greatness arouses envy, and envy begets betrayal.
ว้า มาดิ มาดิ มาดิ
I can still feel him. Warmth.
เออ
His everything.
ฮึบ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 ไม่โดนว่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่ ฮึบ อ๋อ
I join, I win.
อ๋อ ตั้งตัวไม่ทัน
By taking them down with their trick, I make them forget.
First blood.
Irlan, my love.
เออเจ็บ
Even time yields to me.
ฮึบอืม
He will wake up. I know it.
ไม่โดน มาเถอะเดี๋ยวเถอะ
Whatever it takes.
Our turret has been destroyed.
โอ้โห คลิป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 
His warmth. Are
ว้า
Have been slain.
How? Even time yields.
Enemy rampage.
How dare
โอ้โห ปุ่มกดยอมมีนะ โอ้โห ไม่ เราของเต็มก่อนดีบา หรือดูถูกว่าเกินไปแล้ว โอ้ยโอ้ยกระตุก โอ้ย
Your team destroyed a turret.
<laughs> ไม่ถึง โอ้โห มันนี่อีกยาวไกล
And who suffers? The betrayer
โอ้ย
or the betrayer?
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Mercy is for the obedient.
ว้าย ว้าย
Once again, stepping into the light.
ฮึบ ฮึบโอ๊ยกดผิด ฮึบ
He will wake up. I know it.
โอ้
How
อีคลิป เวนี้มึงไปให้มันโยนทำไม
dare they?
กูเกลียดอีคลิป คลิป
Irlan, my love.
กูไม่น่าไปต่อยมันเลยแม่ง โอ้ยกูเกือบเข้ามาได้โอ้ปิงก็อีโอ้ตาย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 ปิงแย่แล้ว อย่าปิง โอ้แหลกแหลกแหลกชิบหายแหลกชิบหายแหลกชิบหายกูแหลกชิบหายแหลกชิบหาย อีคลิปเวน โอ้
Who dare stand against me?
จบสิ้นชีวิตกู จบสิ้นชีวิตกู จบสิ้นชีวิตกูโอ้ปิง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 อี เหี้ยสิ
I join, I win.
ปิง ขายกีดาประชาชี ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมคลิปนี้แบบว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปนี้นะครับแล้วอีเพื่อนที่มันมาเล่นกับกูนะฝากกดติดตามกูด้วยนะและไอ้คนที่แบบมาดูกูประมาณ 90% เนี่ย ที่มาดูกูแล้วมากดติดตามตั้งนานเนี่ยฝากกดติดตามด้วยนะบ๊ายบายจ้ะ